พ่อแดงฝันดีอีกที่บ่ครับ
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
ฝันดีต่องวดที่บ่ครับพ่อแดง
ครับผม
โอ้ยได้อยู่บ่ล่ะครับงวดที่ผ่านมาว่าหั่นครับ
บ่กลับกันครับ
กลับกันจักหน่อยเนาะ
ครับ
โอ้ยครับบ่าวแอมเราทงก็ได้เล็กน้อยครับก็มีน้ำใจมาให้พ่อแดงคือเก่าเนาะครับ FC เนาะ งวดวันที่1สิงหาคมวังหันครับเอาถือไว้ FC เพิ่นเบิ่งนะครับ ครับผมขออนุญาตเอา ไม้สี่เด้อพ่อแดงเด้อ
ครับผม
นี่ครับอัน ผีเจ้าที่เพิ่นมาบอก682แล้วก็เป็นคลิปแรกนี่174 174คันถามมันตัดเลนก็ถือว่า41 41เนาะครับเนาะก็ถือว่ามีโชคครับ พ่อแดงได้บ่ล่ะครับ
บ่ครับ
บ่ได้
ผมก็บ่กลับ
บ่กลับกันเลย
ครับ
โอ้ยเอาบ่เป็นเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอางวดวันที่16สิงหาคมพศ2567นี่ครับ FC มาตามไปฝากอีกเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นผู้ที่ฟันแม่น ไปหันเอาบ่เป็นครับ ไปเบาแอมเราทงก็ได้อยู่ มีของมาฝากพ่อแดงคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมเซ็นเจ้าที่คือเก่าครับ ฝันอีกที่บ่ครับพ่อแดง
ครับผม
โอ้ยคือฝันดีคักแต่พ่อแดงฝันแนวไหนครับ
เพิ่นมาบอกอีกครับ
ฝันว่าจังไดครับ
ฝันมาเพิ่นมาหา
ครับ
มาถืออยู่บ่ผมก็เลยว่าบ่ถือ
ครับ
กลับบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นเบิ่ง
โอ้ครับบ่เป็นเนาะ
ครับ
174มันออก041
ครับ
ต้องตัดเลนอยู่ในนี่นะครับ FC เนาะมันก็คือว่าล่ะพ่อแดงเฮาโชคเฮายังบ่มา
ครับ
ครับเพิ่นมาแบบใดบาดนี้
เพิ่นก็แบบ เก่านะครับ
ครับ
ใส่ชุดขาวผ้าแดงมัดหัว
ใส่ชุดขาวผ้าแดงมาหัวมาอีกแล้ว
ครับ
อืม ครับผม
เพิ่นก็ว่าเป็นจั่งใดหลานเพิ่นว่า
ครับ
อัน ย่างไหวอยู่บ่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นถามผมนะย่างบ่ไหวแล้วว่าซั่น
ครับผม เป็นหยังคือสิย่างบ่ไหวครับพ่อแดง
ขามันทกขึ้นบ่ได้ว่าซั่น
เป็นหยังคือตกขึ้นบ่ได้ครับ
มันอ่อนครับ
ขาอ่อนบ่ครับเดี๋ยวนี้
ครับผม
อืมไปเฮ็ดหยังล่ะพ่อแดงคือขาอ่อนครับ
อัน ไปดำนาครับ
อืมครับครับครับ
มามันปวดมาเด้อบาด
โอ้
แต่ยืนยังสิได้คำใหม่คำหยังขึ้น
ครับ เอ้า
แต่ว่าผมมาโอ้ กูว่าซั่น มาจังไดว่าซั่น มาถามอีกแล้วว่าซั่น
ครับ
หมานอยู่บ่ว่าซั่น
ครับ
บ่หมานแล้วผมกลับบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นคือบ่ให้ตรงๆโลดว่า
ให้ตรงๆเนาะครับเนาะ
ครับจังซี่
หมอลำซิ่งก็บ่ได้เบิ่งได้แนวนี้
พอแล้วครับ
ครับ
แบบว่า เอ้า กูสิไปเด้อว่าซั่น
ครับ
กูก็สิไปนั่งอยู่หม้องเก่ากูพุ่นน่ะว่าซั่น
หม้องเพิ่นอยู่พุ่นล่ะ
ครับเพิ่นก็เลยว่า
อืม
ฟังดีๆเด้อว่าซั่น385
385
ครับ
สามตัวเลย
ครับ
สองตัวเพิ่นบอกบ่
เพิ่นบอก85ครับ
85
ครับ
ตัดเลนอยู่ในนี้ละ
ครับ
บาดนี้ต้องตัดเลนเด้อครับพ่อแดง
ครับ
ครับเนาะครับ FC เนาะตัดเลนนะครับท่านผู้ชมขอให้มีโชคใหญ่ครับ385
ครับผม
จังได๋อีกครับบาดนี้
เพิ่นก็ว่ากูเมื่อเด้อว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกผมส่ำนี้
โอ้ซ้ำนี่
ครับ
ฝันสั้นๆซ้ำนี่ครับ FC เอาเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณหลายๆครับพ่อแดงครับสวัสดีคร
ขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะพ่อแดง
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อแดงค่ะท่านผู้ชมผีเจ้าที่เจ้าทางมาบอก385 385ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อแดงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16สิงหาคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ